ค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้จะเป็น อี พี ที่สองต่อจาก อี พี แรกนะคะ เรื่องของใช้ที่เกี่ยวกับสติชนะคะ ว่าเกลอะยังมีของใช้ที่เกี่ยวกับสติชอะไรเหลืออีกบ้างนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองรับชมดูค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อ่า อันนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นเหมือน กระเป๋าที่ใส่หูฟังกับที่ชาร์จแบตนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ข้างในมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เราสามารถใส่ของไปได้ตรงนี้เนี่ย ใส่หูฟังใส่อะไรไปได้ในนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในนี้ได้อีก แล้วเราก็ปิด แล้วเราก็ค่อยรูดซิปนะคะ แล้วก็พกพาไปข้างนอกนะคะ อันนี้ อันนี้เนี่ยแรกๆเกลก็ใช้ใส่หูฟัง เนาะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเกลก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละ เพราะว่าที่ชาร์จแบตหรือหูฟังเนี่ยมันเยอะเกินไปเนาะ มันใส่ไปเข้าไปในนี้มันไม่หมดอ่ะ มันแบบมันมันผอมเกินนี่นะคะ เห็นไหม มันผอมเกินนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยเก็บไว้นะคะ ก็อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นถุงผ้าสติชนะคะ เนี่ย มันแบบ ผูกแล้วก็กางออกมาได้อย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเกลตอนนี้ปัจจุบันเกลใช้แบบใส่พวกที่ชาร์จแบตนะคะ เนี่ย ที่ชาร์จต่างๆ ที่ชาร์จทุกสิ่งอย่างก็จะอยู่ในใบนี้นะคะ ตอบโจทย์มากเลยค่ะใบนี้ เพราะว่ามันใหญ่ แต่ว่า ถ้าจะพกแบบนี้ไปเนี่ยก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะ พกเวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวนะคะ ก็ใบนี้เนี่ยเกลใช้มาตั้งแต่ อืม มัธยม ต้นหรือเปล่า หรือมัธยมปลายนี่แหละค่ะ แต่ว่าใช้มาตั้งแต่มัธยมแหละ จะซื้อเป็นแก๊งกับเพื่อนแก๊งหนึ่ง แบบใครชอบอะไรก็จะมีกระเป๋าลายนั้นๆที่ตัวเองชอบนะคะ เราก็จะเป็นแบบกระเป๋าที่เหมือนกันแค่คนละลายเท่านั้นเอง เออ น้องเกลชอบสติชเนาะ ก็เลยได้ลายสติชมานะคะ นี่ มันก็จะน่ารักขนมันก็จะแบบนิ่มๆนิ่มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเน่าๆหน่อยเพราะว่าใช้บ่อยมากนะคะ อันนี้ ใช้บ่อยมาก อ่า ต่อไปจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็น card holder นะคะ เป็นกระเป๋าใส่การ์ดนะคะ เนี่ยลายสติชเหมือนกัน เห็นไหม ลายสติช อ่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ก็เปิดมันก็จะเป็นที่แตะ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 แบบนี้นะคะ เปิดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเนี่ยเห็นไหม มันจะมีที่ให้ใส่แบต เอ้ย ไม่ใช่ใส่แบต <laughs> มีที่ให้ใส่การ์ด ต่างๆนะคะ เนี่ย ก็อันนี้นะคะสามารถใส่การ์ด มันจะมีช่องซองให้ใส่เนี่ยสิบซองนะคะ แต่ว่าเกลเนี่ยจะใส่เห็นไหม จะใส่ทั้งข้างหน้าแล้วก็จะใส่ทั้งข้างหลังนะคะ ก็คือหนึ่งซองเนี่ยเกลจะใส่การ์ดสองใบนะคะ แสดงว่า กระเป๋า card holder เนี่ยเกลจะใส่ได้ยี่สิบใบนะคะ ก็คือยี่สิบการ์ดนั่นเองค่ะ ก็อันนี้ก็จะใส่ทุกการ์ดที่เป็น การ์ดที่ไม่จำเป็นที่ไม่ใช่พวกบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรเงี้ย จะใส่พวกแบบบัตรร้านอาหาร บัตรร้านหนังสือ หรือว่า M card อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเล่มนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะชอบลืมพก ไปนะคะ เพราะว่า บางทีกระเป๋าเราเล็ก อันนี้มันก็เลยจะใส่ไปไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็ ชอบมากค่ะ แต่ก็แบบตอบโจทย์อยู่นะ มันก็แบบมีประโยชน์อะเนี่ยมันก็ใส่ได้เยอะอยู่นะ เห็นไหม เนี่ย เออ มันก็เป็นสติชด้วยไง เราก็เลยต้องมีไว้นะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะ อันเนี้ย ภูมิใจนำเสนอมาก เกลชอบมากอันนี้ แบบ ชอบจริงๆ นั่นก็คือ ตึง นี่ รู้ไหมคะ คืออะไร รู้ไหมเอ่ย ไม่รู้หรอกเนาะ ถ้ามองเงี้ย มันคือลำโพงหัวสติชนั่นเองค่ะ นี่ เห็นไหม เนี่ย มันเป็นลำโพงนะ เกลชอบมากเลยตอนแรกแบบ มันเก๋อะเนี่ยลำโพงหัวสติชอะ เนี่ย จริงๆอะ มัน มันก็ใช้งานได้อยู่นะ แต่ว่าเกลอะทำสายเชื่อมที่เสียบตรงนี้หาย สาย สายที่เชื่อมลำโพงหาย ที่เชื่อมกับคอม หรือว่าเชื่อมกับ วิทยุอะไรอย่างเงี้ย ทำ ทำสายมันหายไป อาจจะต้องไปหาซื้อสายมาเนาะ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะคะ มันไม่พัง มันใช้โดยการใช้ถ่านนะ ถ่านก็จะแบบ อยู่ด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนออก ใช้ถ่าน สาม เอ นะคะ สองก้อนเนี่ย ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีฟังก์ชันเดียวก็คือเปิดกับปิดเท่านั้นนะคะ ไม่มีแบบฟังก์ชันเพิ่มลดเสียงอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะมีเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ on off นะคะเนี่ย แล้วก็ on แล้วเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นเห็นไหม เนี่ยมันยังใช้ได้นะ แล้วเนี่ยพอ off ใช่ปะ ไฟมันก็จะดับไป เพราะว่าเราไม่ได้เปิดไว้ แต่ว่าสายมันหายไปก็จะต้องไป ตามซื้อสายมาเพื่อจะใช้มันนะคะ ไม่มีไม่ไม่มีแบบบลูทูธนะคะ อันเนี้ยจะเป็นแบบต้องเสียบสายอย่างเดียว ไม่ได้ทำมาเป็นแบบบลูทูธนะคะ คือเกลชอบมากเลย ชอบสุดๆนะคะ เสียงที่มันออกมาเนี่ย มันก็ได้ประมาณนึงอยู่นะ มันก็แบบไม่ได้แย่นะ มันก็เพราะอยู่นะคะ มันไม่ได้เสียงแตกไม่ได้อะไรนะ มันก็เหมือนเป็นลำโพงทั่วไปนั่นแหละ แค่เป็นหัวสติชเฉยๆนะคะ นี่ น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะ เอานี้ดีกว่า อันนี้ นี่ นี่ทุกคน น่ารักไหม เห็นก็รู้ว่าคืออะไรนะคะ อันนี้นะคะก็คือพัดลมพกพาของเกลเองนะคะ แต่ว่าเป็นระบบแมนนวลนะคะ ก็คือต้องกดปาบปาบปาบแบบนี้ กดแล้วมันก็เนี่ย เห็นไหม มันก็จะทำการพัดนะคะ เกลก็จะเอาไปใช้ตอนเกลไปเที่ยวไปวัดหรือว่าบ้านไฟดับอย่างเงี้ย ก็จะใช้แทนพัดลมที่เราใช้อยู่นะคะ ก็จะแบบเอามาเป่า ก็จะแบบ เย็นประมาณนึงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้แบบเย็นขนาดนั้นนะ แต่มันก็เป็นสติชไง เราก็ต้องมีไว้อีกอะ เพราะว่ามันเป็นสติช แต่จริงๆเนี่ย เกลจะมีพัดลมที่เป็น เอ่อ ใส่ถ่านอยู่นะ เป็นพัดลมใส่ถ่าน แต่ว่าเกลอะเอาไปไว้ที่บริษัทนะคะ ก็เลย ไม่ได้เอามาให้ทุกคนโชว์ในคลิปนี้เนาะ ก็ดูแบบพัดลมแมนนวลไปก่อนแล้วกัน นี่ นี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ เหมาะกับการพกพา แต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟดับนานๆ หรือเราจะต้องแบบกดนานๆอ่ะ มันก็จะเมื่อยมือนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องใช้แบบกดตึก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 อย่างนี้ไง เพื่อให้มันหมุนเนาะ ก็อันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะนี่ ค่ะ ต่อไป อันนี้จะฮาๆนิดนึงนะ อันนี้ รู้ไหมคืออะไรอ่ะ เนี่ย เป็นหมวกคลุมผมนะคะ หมวกคลุมผมของเกลเอง แต่ว่า ใช้มันจนมันแบบ ยืดมากอ่ะ ยืดเกินเบอร์ ยืดจนแบบ ใส่ได้ประมาณสามหัวนะคะ คือยืดจริงๆ เนี่ย ยืดแบบ คือมันเสียรูปไปหมดแล้วนะคะ คือใช้จนแบบ มันใช้ต่อไม่ได้แล้วนะ แต่เราก็ไม่ทิ้งนะ เพราะว่ามันเป็นสติชไง นี่ มันเป็นลายสติชไง เราก็เลยจะต้องเก็บไว้นะคะ ก็คือสิ่งของต่างๆที่เป็นสติชที่มันไม่สามารถใช้ได้แล้วเนี่ย ก็จะเก็บไว้นะคะ จะไม่ทิ้งเด็ดขาด ใครเอามาทิ้งเนี่ยจะโกรธมากนะคะ นี่ อันนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ มันก็จะเน่าๆนิดนึง เพราะว่าผ่านการใช้งานมา ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวอาจจะต้องหาซื้อใหม่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเก็บไว้เหมือนกัน เนาะ เนี่ย ก็จะ เยินๆหน่อยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้ นี่ เป็นนาฬิกาสติชนะคะ นี้ แต่ว่านาฬิกานี้มันตายอยู่นะคะ เพราะว่าตัวไม่ได้ใส่ถ่านเห็นไหม เนี่ย มันก็น่ารักอยู่นะเนี่ย แต่ว่าที่เกลไม่ใส่ถ่านเนี่ย เพราะว่าเวลาใส่ถ่านใช่ไหม แล้วนาฬิกามันเดินอ่ะ มันตึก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 อะไรอย่างเงี้ย เสียงมันดังไง คือมันอาจจะไม่ดังสำหรับคนอื่น แต่ว่าสำหรับเกลเนี่ย เสียงมันค่อนข้างดังเนาะ แล้วเวลาแบบเรานอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบต้องได้ยินเสียงแบบตึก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 ตลอดเวลา ก็เลยรู้สึกว่ารำคาญนะคะ ก็เลยแบบ งั้นก็เอาออกมาดีกว่านะคะ ไม่ต้องดูหรอกเวลามันเนี่ย เราก็ดูจากนาฬิกาเราก็ได้นะคะ แล้วก็เอาเนี่ยตั้งโชว์ไว้นะคะ เป็นแบบ นาฬิกาสติชเก๋ๆนะคะ อันนี้ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะ จำไม่ได้ว่า ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็เนี่ย น่ารักมากนะคะ นี่ก็ ชอบมากเหมือนกันค่ะ เป็นนาฬิกาตาย ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่เลย นี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมาก อันนี้เนี่ยเป็นกล่องดินสอลายสติชนะคะ ที่คุณแม่เนี่ยเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ คุณแม่เกลเนี่ยเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆน่ะอยากเห็นวิธีทำ กล่อง ดินสอลายสติชกล่องนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูได้ที่ช่อง Love ดี ไอ วาย and Craft นะคะ ก็เดี๋ยวเกลจะแปะช่องไว้ที่มุมด้านนี้นะคะ แปะทั้งช่องแล้วก็แปะทั้งชื่อคลิปไว้ให้นะคะ ก็นี่นะคะ ก็จะทำมาจากกระดาษนะคะ แล้วก็กล่องกระดาษนะคะ พอเปิดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีช่องแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ปากกาดินสอ ใส่กบเหลา ใส่ยางลบ ใส่ได้ทุกสิ่งอย่างนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็ประดิษฐ์ขึ้นมาให้เกลนะคะ ก็ชอบมากเลยค่ะ ก็จะมีลายสติชอยู่ตรงนี้นะคะ ก็หนาประมาณนึงเนาะ หนาประมาณนี้ก็น่าจะใส่ได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้นะคะ ก็อยาก ถ้าเกิดใครอยากลองทำนะคะ ก็ลองไปรับชมได้นะคะ อันนี้ก็แบบ เป็นเหมือน มันยังไงอะมันรู้สึกแบบรู้สึกดีอะแม่เราทำให้เนาะ แม่เรารู้ว่าชอบสติชเนาะแล้วแม่เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาให้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเก็บไว้ตลอดไปเลยค่ะ จะไม่ทำให้มันหายไปไหนค่ะ นี่ ต่อไปนะคะ ต่อไปนี่เราจะมาโชว์รองเท้ากันดีกว่าค่ะ เป็นรองเท้าที่ เดินอยู่ในบ้านนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย เป็นรองเท้าลายสติชนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นสีชมพูเนาะ อันนี้ที่มันดูสะอาดสะอาดหน่อยเพราะว่าเกลเพิ่งไปซักมานะคะ เพราะว่ามันจริงๆมันค่อนข้างจะเน่าเนาะ แต่ว่าใช้บ่อยแหละ ก็เลยไปซักมานะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย เวลาเราใส่นะเราก็จะเดินตึ๊ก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 ประมาณนี้นะคะ ก็เปรียบมือเป็นขาไปก่อนนะ เนี่ย ก็จะใช้ประมาณนี้ แล้วก็ จะค่อนข้างนิ่มนะคะ เนี่ย พื้นมันจะนิ่มมากเลย แต่ว่าทรงมันก็จะแบบเยินๆแล้วนะ มันไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้บ่อย ใช้บ่อยมากจริงๆค่ะ แบบตอนไปอยู่หอก็ใช้ ตอนอยู่บ้านก็ใช้ ใช้ตลอดเวลานะคะ ก็อันนี้รองเท้าก็ยังไม่เว้นที่จะต้องเป็นสติชนะคะ แต่ว่าใส่ไปเดินข้างนอกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ สำหรับแค่เดินในบ้าน เดินในห้องอะไรเงี้ย ก็มีไว้แบบน่ารักน่ารักอะ่ะ เออ เป็นแบบโหสติชน่ารักน่ารัก ก็เลยแบบ ต้องจัดมานะคะ อันนี้เนี่ยเกลจำได้ว่าเกลซื้อมาตอนเกลอยู่ มหาลัยนะคะ แต่ว่า เป็นห้าง น่าจะเป็นห้างยูเนียนมอลล์มั้ง เห็นแบบเกลเดินไปแล้วเกลก็ เห็นนะคะ ก็เลยซื้อทันทีเลย เห็นปุ๊บซื้อปั๊บเลยนะคะ ไม่คิดเลย ถ้าเป็นสติชนะ เห็นปุ๊บก็จ่ายตังค์เลย กี่บาทก็จัดมาเลยค่ะ ไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องราคา เพราะว่าเท่าไหร่ก็ได้สำหรับสติช ทุ่มไม่อั้น ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปหมวดแฟ้มกันบ้างนะคะ แฟ้มเนี่ย แฟ้มที่เกลจะเอามาให้ดูเนี่ยก็จะมีสามแฟ้มนะคะ แต่จริงๆเกลคิดว่าเกลน่าจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าหาเจอเท่านี้นะคะ มันอาจจะแบบเนี่ยอาจจะอยู่ในซอกตามตู้ตามอะไรอีกสักสองสามแฟ้มนะคะ ก็มาเริ่มที่แฟ้มแรกนะคะ แฟ้มแรกก็จะเป็นแฟ้มลายสติชแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแฟ้มซองนะคะ ซองช่องเดียวนะคะ ก็จะยัด <laughs> ยัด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 ทุกอย่างเข้าไปอยู่ในนี้นะคะ แบบว่ามันก็จะไม่แยกหมวดหมู่ให้เราเนาะ เราก็ต้องแบบยัดเข้าไปในซองนี้ซองเดียวนะคะ เนี่ยก็จะใช้ตอนเรียนซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แฟ้มที่สองเนี่ยก็จะเป็นแฟ้มนี้ นี่ ลายมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Stitch กับ Angel นะคะ เนี่ยข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่แฟ้มนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ เอ่อ เพิ่มไส้แฟ้มเองได้นะคะ ก็คือเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย มันจะเป็นเห็นไหม มันจะเป็นแบบ สามารถถอดออกแล้วก็เพิ่มไส้แฟ้มได้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ตอนเรียนนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยทำงานแล้วพวกแฟ้มพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแฟ้มที่สามนะคะ จะเป็นแฟ้มที่เปิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใส่เอกสารในนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือไม่มีเอกสารอะไรนะคะ เพราะว่าเกียวเอาออกมาหมดแล้ว เนี่ย แล้วก็ติดแปะลงไปนะคะ ไม่รู้มันยังติดได้อยู่ไหม อ๋อ มันยังติดได้อยู่ค่ะ คิดว่ามันจะติดไม่ได้แล้วซะอีก เนี่ย มันจะติดแล้วประมาณนี้ อ่า ด้านหลังมันก็จะมีลายแบบนี้นะ เนี่ย ลายสติชน่ารักน่ารัก นี่นะคะ แต่อันนี้ก็ใช้บ่อยนะ ใช้บ่อยจนแบบเห็นปะ มันแบบ เยินหมดแล้วเนี่ย ดูดิ แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่นะ คือไม่ทิ้งนะ ถึงจะไม่ใช้ก็ไม่ทิ้งค่ะ ก็เก็บไว้จนถึงทุกวันนี้เลย อันนี้ อันนี้ก็ชอบมากค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่เลย ชุดนอนชุดเดียวที่เป็นลายสติชที่เกลมีนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเกลนอนเนี่ยเกลจะชอบใส่ชุด ชุดนอนที่เป็นชุดนอนที่เป็นแบบลายการ์ตูนอะ เหมือนแบบเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ย เกลก็อันนี้เกลไปเดินแบบที่บิ๊กซีมั้งแล้วก็เจอมานะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เนี่ยมันจะเป็น ชุดนอน ประมาณนี้ เดี๋ยวเกลติดกระดุมก่อน มันจะได้ ไม่เสียทรง อ่ะ ได้แหละ เนี่ย จะเป็นชุดนอนแบบนี้นะคะ จะมีลายตรงกระเป๋า เนี่ย ลายตรงกระเป๋าแบบนี้ แล้วก็จะมีลายตรงชายชายเสื้อด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เป็นชุดนอนเนี่ย ก็จะเอามาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็กางเกงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กางเกง กางเกงก็จะเป็นแบบนี้ จะมีลายอยู่ ด้านล่างฝั่งซ้ายนี่นะคะ เป็นลายเหมือนเป็นหัวสติชที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นชุดเดียวที่มีที่เป็นลายสติชนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นลายของอื่นๆนะคะ เพราะว่าลายสติชนี่หายากเหมือนกันนะ แต่ก็อยากได้เพิ่มนะคะ อาจจะต้องแบบ ไปหาสอยมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ชุดเดียวเนาะ อืม แล้วก็ใส่บ่อยมากค่ะ ใส่บ่อยมากๆนะคะ ก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนี่เลย อันนี้เนี่ยจะเป็นผ้าเช็ดตัวของเกลนะคะ ผ้าเช็ดตัวเน่า เอ้ย ก็ไม่เน่านะคะ เพราะว่าเกลเพิ่งซักมาเนาะ เป็นผ้าเช็ดตัวที่เกลใช้ทุกวัน ใช้เองทุกวัน ใช้จริงๆทุกวันนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะกางให้ดูนะคะ นี่ มันจะเป็นลายแบบนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นลายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ใช้ทุกวันจริงๆค่ะ ใช้ โอ้โห ใช้มานานมาก ไม่รู้ว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าใช้มานานมากนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้ก็ต่อเมื่อเอาอันเนี้ยไปซัก แล้วก็จะวนเอาผ้าเช็ดตัวอื่นเนี่ยมาใช้ก่อน แค่วันสองวัน แล้วก็จะเอาอันนี้กลับมาใช้เหมือนเดิมนะคะ เวลา แต่เวลาไปแบบต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวข้างนอกเนี่ย จะไม่เอาผืนนี้ไปนะ เพราะกลัวทำหาย ก็จะเอาผืนอื่นไป ที่แบบถ้าเราลืมแล้วมันหายเราก็จะไม่เสียใจไง แต่อันเนี้ยก็คือถ้าเอาไปแล้วเราทำหายเนี่ยเราก็จะรู้สึกเสียใจมาก เราก็เลยจะไม่พกไปไหนข้างนอกที่จะทำให้เราลืมมันนะคะ อันนี้เพราะว่า เกี่ยวมีแค่ผืนเดียวนะ อันเนี้ย ผืนเดียวที่แบบใช้มานานมากนะคะ เป็นผ้าเช็ดตัวที่ใช้มานาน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 มาก สุดท้ายแล้วนะคะ นี่ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนั่นเอง รู้ไหมว่าคืออะไรเอ่ย จะหยิบมาให้ดูนะ โอ้ มันค่อนข้างที่จะหนักนะทุกคน อึ๊บชุบ อ่า นี่ เห็นไหม เห็นลายมันปะ อันนี้นะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ โต๊ะญี่ปุ่นที่เกียวซื้อมาตอนสมัย อยู่มหาลัยนะคะ ก็เนี่ยซีน ซีนของโต๊ะเกียวก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ก็ดูแลอย่างดีแล้วก็ใช้อย่างดีนะคะ เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะพับนะคะ ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ย ความสูงประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาแบบเขียนหนังสือหรืออะไรแบบเนี้ย เนี่ย น่ารักมากเลยนะคะ เกียวก็ชอบเอาโต๊ะเนี้ยมาใช้นะคะ เป็นแบบโต๊ะโปรด แต่จริงๆแล้วบ้านเกียวมีโต๊ะญี่ปุ่นเยอะนะ แต่อันนี้ก็เป็นโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะเดียวที่เป็นลายสติชนะคะ ค่ะ ก็ สิ่งของใช้ต่างๆที่เกี่ยวกับสติชเนี่ยก็ได้หมดไปแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีของใช้ที่เกี่ยวกับสติชอยู่อีกบ้างนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็อาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นเนาะ เพราะว่า เอ่อ เกลก็ยังไม่ได้เอากลับมาที่บ้านเนาะ คิดว่าน่าจะอีกนานกว่าจะเอากลับมาที่บ้านนะคะ ก็ อยากจะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ มันอาจจะนานไปนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเนี่ยอยากให้เกลเปิดกรุเรื่องอะไรอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เกลก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสระเอกวด้วยนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย